เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ผมรักเกมครับวันนี้เพื่อนๆอยู่กับเกม Summoners War นั่นเองครับเดี๋ยวนี้เราจะพามาดูนะครับทีมฮาปุมืดอเวคขั้น2นะครับทีมที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นทีมแวมนะครับเป็นคาวเกิลและเป็นตัวแฟนนะครับถามว่าทำไมผมใช้ทีมอย่างเงี้ยคือมันสามารถใช้ได้หลากหลายทีมเลยนะครับไม่จำเป็นต้องแวมไฟก็ได้แต่ว่าแวมไฟเนี่ยหน้าที่ของมันก็คือเอามาแค่เป็น lead เท่านั้นเลยครับคือเวลามาตีในด่านเนี่ยมันจะติดฉลับบ่อยนะครับ นะครับแต่ว่าสำหรับคนที่แบบเพิ่งเริ่มเล่นเนี่ยผมแนะนำเป็นแวมละกันนะครับเพราะว่าเป็น monster ที่หาง่ายเช่นกันนะครับตัวถัดมาเป็นคาวเกิลนะครับตัวนี้กำลังจะแจกอยู่นะครับใน กิจกรรมณปัจจุบันนะครับนะครับหรือว่าแบบใครที่หาไม่ได้ก็สามารถ หาได้ใน dungeon ลับนะครับเนี่ยเป็นตัว monster ที่แจกทั้งนั้นเลยนะครับแวมก็แจกคาวเกิลก็แจกนะครับตัวแฟนก็แจกตั้งแต่เริ่มเลยนะครับเพื่อนๆก็ แทบจะไม่ต้องปั้นอะไรเลยนะครับสำหรับทีมนี้นะครับก็เนี่ยครับ ทีมที่ผมลงก็ไม่ fail เลยนะครับอันนี้เป็น rune ที่ basic นะครับที่ผมใช้นะครับก็บ้านนี้ยังไม่ถึง30วันเลยด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดบ้านให้ดูนะครับ ID นี้บ้านยังเป็นบ้านเด็กอยู่นะครับ นี่เปิดให้ดูนะครับบ้าน29วันนะครับ นะครับเผื่อใครอยากจะลอกก็ ลองดูได้นะครับ ห้องบอสเนี่ยล็อกแค่บอสก็พอนะครับ ล็อกแค่บอสก็พอนะครับ คาวเกิลเนี่ยจำเป็นต้องมีนะครับถ้าเพื่อนจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็เปลี่ยนได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้เพื่อนดูนะครับว่าเอาตัวไหนมาแทนตัวแวมได้นะครับเผื่อใครแบบอยากจะได้ทีมที่ไวกว่านี้นะครับแต่ว่าแค่นี้ก็ลงได้แล้วนะครับแล้วก็เวลาเนี่ยมันอยู่ราวๆประมาณนะครับประมาณ2นาทีกว่าๆนะครับนี่ครับ บางทีก็หลุดไป2นาทีครึ่งอะไรประมาณนี้นะครับบางทีก็2นาทีบางทีก็3นาทีก็ว่ากันไปนะครับตรงนี้ แต่ make sure เลยว่าลงได้แน่ๆครับสำหรับตรงนี้ นะครับนี่ก็ลงมาตลอดเลยครับ30ตาไม่มี fail แม้แต่ตาเดียวนะครับ อะไรขออนุญาตยกเลิกให้เพื่อนดูนะครับว่ามันพอจะมีตัวไหนมาแทนตัวแบมได้นะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับ ก็เอาจริงคุณสามารถใช้ตัวธาตุลมที่เป็น damage ได้เช่นกันนะครับหรือเป็นตัวเปิดเกาะหรือเป็นตัว damage หลัก ก็ได้เช่นกันแบบโคอย่างเงี้ย นะครับถ้าโคมันมี rune ก็ใช้ได้นะครับเผื่อใครแบบปั้นโคมาแล้วอยากจะเอามาตีในดันนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ นะครับใครอีก นะครับก็ดันนี้ใช้ตัว5ดาวได้นะครับเผื่อใครไม่ทราบ นะครับโอ้เยอะแยะมากมายครับแต่ต้องเป็นพวก monster ธาตุลม กับธาตุน้ำนะหรือว่าเป็นธาตุมืดธาตุแสงก็ได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวรอบนี้ผมจะเอาดูดซ่วมมาเล่นดูนะครับเผื่อใครแบบ อยากจะลงอยากจะลอกนะครับ นี่ครับ ดูดซ่วมคือมันหลากหลายมากๆครับเพราะว่าด่านเนี้ย ตัวศัตรูเองมันไม่ได้แบบตีแรงขนาดนั้นนะคนดูงั้น ผมมองว่า ใส่ตัว damage ตัวหนึ่งอะมาห้อยได้นะครับ แต่ 2 ตัวนี้สำหรับผู้เล่นใหม่ก็จะเป็นตัวแฟนกับตัวคาวเกิลนะ หรือถ้าใครมีตัวอาไลลี่นะครับ หรือว่าโทเทมธาตุ ลมครับที่มันเป็นตัวแจกนะตอนนี้นะครับ คุณก็เอามาใช้ได้เช่นกันนะครับ ก็วิธีการได้ไลลี่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูระหว่างนี้ละกันนะครับ นี่ครับ จำเป็นต้องลงเนโคมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ จะได้ดู พร้อมกันเลยครับตรงนี้ นี่ครับลงเนโคในชั้นที่ 10 คุณจะได้ไลลี่ฟรีมา 1 ตัวเลยนะครับ พร้อมกับ rune ที่ใส่มาให้แล้วนะครับ นี่ครับรายละเอียดชัดเจนนะครับ skill ทั้งหมด max นะครับโอ้โหผมบอกไว้เลยว่ากิจกรรมนี้ใครพลาดโคตรเสียดาย ผมเองนะถ้าผมพลาดผมก็เสียดายครับ แล้วยิ่งบวกกับผู้เล่นใหม่เนี่ย ไอข้อที่5เนี่ยข้อเนี้ยโคตรสำคัญนะครับ คือมันจะได้พรตรงเนี้ย45 วันไปเลยนะครับสำหรับผู้เล่นที่ เพิ่งจะเล่นไม่เกิน 30 วันนับตั้งแต่วันที่ 15 หรือเพิ่งกลับมาเล่นยังไม่ได้เข้า ID เลยแบบคุณไม่ได้เข้า ID ตั้ง 15 วัน 20 วันก็ว่ากันไป คุณจะได้พรจากอามิเลียนะครับ อันนี้ดีมากๆนะครับ มันจะทำให้เวลาเราลง dungeon เนี่ย EXP มันคูณไปอีก 50% สมมุติว่าคุณลงได้รอบละ 1% ของ EXP นะครับ ถ้าคุณมีโบนัสจากพรเอมิเลียเนี่ย การลงของคุณเนี่ย จะได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ อาทิเช่นตอนแรกมาได้ 1 ใช่ไหมก็คือคุณจะได้ 1.5 แล้วนะครับ อันนี้ดีมาก แล้วก็เวลาถอด rune ใส่ rune ฟรีนะครับ ได้ mana มากขึ้น 50% นะครับ แล้วก็ขออภัยได้ mana 100% นะครับ แล้วก็ได้การ craft ที่ถูกลง 50% นะครับ เปิดถุงทากทุกอันแล้วก็นี่ครับเข้า dungeon รับโดยที่ไม่ต้องตอบรับนะครับ อันนี้ดีมากๆนะครับ แนะนำเลยแนะนำเลยนะครับ อ่ะเนี่ยเวลาก็น่าจะดีขึ้นนะเห็นไหมอยู่ที่นาที 15 นะครับ คุณสามารถเอาตัว damage ห้อยไปได้นะครับสำหรับใครที่แบบขาดตัว damage นะครับ ก็สามารถแทนตัวแวมได้ แต่ว่าถ้าจะเอาแบบ ผมจะยังไงดีอะเอาเร็วกว่านี้ก็ควรจะเป็นตัวอื่นนะ ควรจะเป็นตัวอื่นอาทิเช่นตัวอินุนั่นแหละอินุมันก็เร็วเช่นกันนะครับสำหรับใครที่ปั้นมาแล้วนะครับ ก็เอามาใช้แทนตัวดูดซ่วมน้ำได้เช่นกันนะครับอ่ะอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ มาให้เพื่อนดูนะครับ ส่วน rune เดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดูนะครับ ว่า rune เป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เป็น rune คาวเกิลนะครับเพิ่งรับมาเลยนะครับนี่ครับ rune คาวเกิลอันนี้เป็น rune แจกฟรีเลยนะ ผมไม่ได้แก้อะไรมันเลยนะครับ ต้องพูดอย่างนี้ก่อนเพื่อนๆ ผมไม่ได้แก้อะไรตัวนี้เลยนะครับ ผมเพิ่งรับมาสดๆนะครับ อันนี้คือ rune ฟรีนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับจะเป็น rune ตัวแฟนนะครับ rune แฟนนี่ก็ EX View นะครับ อันนี้น่าจะเป็น rune แจกมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เป็น rune แจกเกือบทั้งนั้นเลยนะครับ และตัวสุดท้ายเป็นดูดซ่วม อันนี้ก็ ถ้าจำไม่ผิดก็ rune แจกเช่นกันนะครับ Rune แจกหมดเลย rune แจกหมดเลยนะครับแทบจะลอกตามกันได้เลยครับสำหรับ rune 3ตัวนี้ นะครับถ้าเอาจริงๆเนี่ยอันนี้มันคือ rune ดูด rune โคผมนะ ผมแค่ย้ายมาไว้ในดูดซ่วมเพราะว่าจะทำไว้ลงมังกรอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยต้องย้ายมานะครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเพราะว่าดูดซ่วมจริงๆมันใช้ rune A ไม่ได้นะครับนอกเรื่องแล้วนะครับ3ตัวก็ประมาณนี้นะครับใครที่อยากจะลอกก็ ลองลอกดูได้นะครับมันมีวิธีการลงเยอะแยะมากมายสำหรับตัวฮาปุมืด นะครับนี่ครับ เนี่ยคือมันตีเบามากครับคุณสามารถเจาะเป้าหมายตรงกลางได้เลยนะครับ นี่ครับเวลาก็อยู่ราวประมาณนาทีกว่าๆนะครับถ้าเพื่อนๆไม่ใช้ตัวแวมนะแต่ว่าก็มาบอกเพื่อนๆเฉยๆนะครับว่า คุณสามารถใช้แวมได้เลยไม่จำเป็นต้องไปหาตัว damage ตัวอื่นเลยนะครับคือถามว่าทำไมผมต้องหยิบแวมด้วยทั้งนั้นที่มันเป็นธาตุไฟนะครับคือ lead มันดีนะมันทำให้ตัวคาวเกิลเนี่ยได้วน turn ได้เร็วขึ้นพอมันวน turn ได้เร็วขึ้นใช่ไหมมันเจาะตัวกลางนะครับมันทำให้ไอตัวบอสอะไรเงี้ย โดนคุมเกตได้นะครับแล้วก็ในห้องธรรมดาเนี่ย โอกาสที่เราจะวน turn กลับมาหาเรา มันมีโอกาสมากขึ้นนะครับมันไม่ใช่ว่ามันจะวนเร็วนะเพราะว่าตัวแวมเองอ่ะมันตีฉลับใส่ธาตุน้ำตลอดอยู่แล้วล่ะแต่ว่าอันนั้นไม่ใช่ปลายเหตุนะครับปลายเหตุคือเราไม่อยากจะทำมอนเพิ่มไง เจตนาคลิปนี้อยากจะให้เพื่อนๆที่เพิ่งกลับมาเล่นใหม่เนี่ยลอกตามได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเจตนาหลักไม่อยากจะให้แบบไปหาดูดซ่วมไปหาโคอเวคขั้น2ซึ่งมันค่อนข้างที่จะเสียเวลานะครับผมว่าเอาจริงเนี่ย3นาทีนี่ถือว่าเวลาดีแล้วนะสำหรับผู้เล่นใหม่และอีกอย่างหนึ่งนะ คุณลงแค่ 60-70 รอบเองคุณนอนมาตื่นหนึ่งอ่ะโอ้โหแม่ง ก็คงเลเวลเต็มแล้วมั้งสำหรับตัวฮาปุมืดนะครับผมก็เลยมองว่ามันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นลงประมาณ60 รอบก็น่าจะESP Awake 2 เต็มแล้วล่ะคิดว่านะครับแล้วก็ น่าจะไม่ได้มายุ่งดันนี้แล้วนะครับก็เลยไม่จำเป็นต้อง ไปหาปั้นมอนเพิ่มขนาดนั้นนะครับมันไม่ได้แบบ feel เหมือนมังกรเนาะอันนี้ที่ผมจะพยายามอธิบายนะเพื่อนๆนะครับถ้าแบบ พูดยังไงผิดต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ประมาณนี้ครับเผื่อใครอยากจะลองลอกทีมอันนี้ดูนะครับวันนี้ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องรักเกมใครสนใจ จะสนับสนุนผมก็สามารถ <laughs> ด้วยนะ สามารถสนับสนุนใต้วิดีโอได้นะครับวันนี้ประมาณนี้ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วผมบ๊ายบายเจอกันครับ